สวัสดีครับร้าน คราดติดรถไถเอกวิวัฒน์การช่างครับวันนี้มาอัปเดตนะครับส่งคราดนะครับ ครับวันนี้เราจะส่งห้าตัวนะครับ ครับ ก็จะส่ง ตามคิวนะครับวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสามนะครับ ตัวนี้ แพ็คแล้วนะครับ อันนี้เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ ตัวคาดเป็นแบบตรงนะครับไม่ได้เป็นแบบถอดหัวได้นะครับ วันนี้ส่งไปอีกไปส่งไปที่ สุรินทร์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น แอล สามสี่ศูนย์แปดนะครับอันนี้ก็ส่งไปที่สุรินทร์ยังไม่ได้แพ็คนะครับ อีกตัวนี้ส่งไปที่ น่าจะเป็นกาฬสินธุ์หรือว่ายังไงนะครับต้องดูอีกทีหนึ่งครับเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับแบบถอดหัวได้นะครับ ที่พี่น้องสนใจ ครับสงสัยว่าถอดหัวได้มันจะถอดยังไงครับนี่ครับก็คือถอดเป็นบูทถอดนะครับขันน็อตออกเวลาเรา เข้าข้างคันนาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเก็บงานได้ดีกว่านะครับอันนี้เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับที่จะส่งอีกตัวเป็นตัวที่สามนะครับ อีกตัวหนึ่งอันนี้ส่งไปที่อุบลนะครับเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดเหมือนกันแบบถอดหัวได้แต่เป็นโครงผานอิสระนะครับ ครับโครงผานอิสระก็ จับยึดน็อตนะครับพื้นที่มันน้อยนะครับก็จับยึดน็อตได้ ครับข้างละสองตัวนะครับเป็นสี่ตัวแต่ก็แข็งแรงแน่นอนนะครับเพราะว่า ใช้น็อตน็อตเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแพ็คนี้ส่งไปที่อุบลนะครับอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ทำสีนะครับอันนี้จะส่งไปที่ ครับ ตำบลบ่อแก้วนะครับ ครับ จังหวัดศรีสะเกษ ครับผม ตำบลบ่อแก้วอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับอันนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปดนะครับเป็นรุ่นถอดหัวได้นะครับยังไม่ได้พ่นสีครับครับงานสดๆนะครับผม ถอดหัวได้นะครับก็จะประมาณนี้ครับผม ที่ลูกค้าสนใจนะครับจะสั่งซื้อนะครับก็ตามคิวนะครับช่วงนี้ผมทำคนเดียวก็ทำไม่ทันนะครับก็ ก็จะจัดให้ไวนะครับใคร ผมพยายามที่ใครติดต่อมาก็จะทำขึ้นงานขึ้นงานไว้ให้รอรอเลยก็มีนะครับ ก็รอไม่นานนะครับขนส่งก็ประมาณ สามสี่ วันถึงนะครับ ครับผมจะส่งที่ พี ที นะครับที่พี่น้องสนใจก็ค่อย โทรสอบถามหรือว่าแอดไลน์กันเข้ามานะครับเบอร์เดี๋ยวจะขึ้นไปให้นะครับ ครับอันนั้นตัวนั้นก็ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด แบบตรงอันนี้ก็ แอล สาม สี่ศูนย์แปด นะครับแบบตรงนะครับอันนี้เป็น แอล ห้าสิบ ครับเป็นแบบถอดหัวได้นะครับ ครับ ตัวนู้นก็แบบถอดหัวได้นะครับตัวนี้ก็แบบถอดหัวได้แล้วแต่พี่น้องจะสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับ สั่งทำก็ได้นะครับ ก็คือแบบถอดถอดหัวได้มันก็จะเข้าข้างคันนาได้ดีกว่านะครับ เก็บงานได้สวยกว่านะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่ว่าทำคราดขายอย่างเดียว ผมก็รับจ้างไถนาเหมือนกันนะครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งผมไถคราดนะครับ ก็ประมาณสี่ห้าร้อยไร่นะครับ ถ้าบวกปั่นก็ประมาณแปดเก้าร้อยไร่นะครับ คันเดียวนะครับ ครับลูกน้องครับ น้องอีกคนหนึ่งก็พ่นสีตัวนี้นะครับ ก็วิ่งไปไถนานะครับ วิ่งไถนาเสร็จครับ งานงานคราดผมขึ้นเสร็จก็ไม่ต้องมาพ่นสีอีกครับ ผมเป็นร้านเล็กๆครับ แต่ผมก็ทำมาสิบกว่าปีแล้วเรื่องคราดนะครับ ครับ แต่ก่อนก็ไม่ได้รู้อะไรนะครับ ก็คิดค้นนะครับ จากรถตัวเองครับ ทดลองใช้มาตลอดนะครับ ถึงจะใช้งานได้แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ ก็ครับปรับปรุงแก้ไขนะครับ ตรงไหนที่มันบกพร่องตรงไหนที่มันไม่ดีครับ แต่ก่อนตัวนี้นะครับ ผมใช้เป็นเหล็กรางน้ำหนาสองนิ้วนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็ไปเปลี่ยนมาเป็นเหล็กรางน้ำหนาสามนิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งหนึ่งนิ้ว ผมก็เปลี่ยนมาเป็นนิ้วนิ้วสองให้นะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าที่เอาไปใช้ก็บางครั้งเหนื่อยๆจากงานนะครับ ถอยหลังหรือว่ามือใหม่นะครับ ถอยหลัง ไม่เอาหางขึ้นนะครับ คราดมันก็งัดไปก็ไม่เหลือเหมือนกันนะครับ ครับ ก็เหมือนรถยนต์แหละครับ ครับ ถ้าเราขับไม่ระวังเกิดอุบัติเหตุมันก็พังเหมือนกันครับ ผมก็ขึ้นอยู่กับที่ลูกค้าครับใช้งานก็ถนอมเอานะครับ ก็อย่างว่านะครับ ของมันใช้งานนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ของใช้งานมันก็พังกันบ้างนะครับ จนตรงจนตอนะครับ ครับ ก็ส่วนมากก็จะไม่มีปัญหานะครับ ผมใช้ผมก็ปีเจ็ดปีแล้วผมก็ยังใช้ของผมเหมือนเดิมนะครับ เหล็กไม่ได้ใช้หนาขนาดนี้เลยนะครับ เหล็กของผมก็เก็บเอาเหล็กเศษๆนะครับรถรถของผมนะครับ เก็บเอาเหล็กเศษๆกับที่มันตัดออกแล้วก็ไปเชื่อมเชื่อมเชื่อมผมก็คาดของผมครับ รับงานได้ปกติขึ้นอยู่กับคนใช้ด้วยครับ ครับเข้าใจใช้แล้วก็พึงระวังกับมันก็ไม่มีปัญหานะครับ โอเค ลูกค้าที่จะสั่งซื้อสนใจนะครับ รุ่นถอดหัวได้กับรุ่นถอดหัวไม่ได้ก็ราคาจะต่างกันอยู่ที่ห้าร้อยนะครับ แต่ละรุ่นครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าติดผานค่าติดตัวรถนะครับ ค่าติดโรตารี่นะครับ ผมทำมานานแล้วนะครับ ก็พี่น้องค่อยพิจารณานะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาในช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้างานนะครับฝนตกเป็นบางพื้นที่ พอฝนตกเขาก็จะสั่งคราดกันนะครับ คนทำผมก็ทำคนเดียว ก็จะไม่ทันเท่าไหร่นะครับ ครับ แต่ก็พยายามให้พี่น้องทุกคนนะครับ ที่สั่งของผมมานะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ใครสนใจก็ค่อยสอบถามกันเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับ ทาง เฟซไอ เฟซบุ๊กนะครับ หรือว่าเป็นทาง TikTok นะครับ ผมลงทุกพื้นที่นะครับ ก็ เข้าไปดูได้ทางไอ้ YouTube ก็ค่อยพิมพ์เข้าไปว่าร้านคราดเอกวิวัฒน์การช่างเดี๋ยวมันก็ขึ้นขึ้นมาเองครับ การรีวิวคราดแต่ละรุ่น มันจะเด้งขึ้นขึ้นมาก็เลื่อนเข้าไปดูเข้าไปติดตามกันนะครับ กับทางเป็น Facebook ก็ร้านคราดเอกวิวัฒน์กับการช่างก็จะขึ้นนะครับ TikTok ก็ร้านคราดเอกวิวัฒน์การช่างนะครับ เหมือนเหมือนกันนะครับ มันจะขึ้นขึ้นมาเองนะครับ โอเคครับ ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ